ซาร่าเจ็บไหม ไปหาหมอไหม หิวไหม ไม่เป็นไรนะ น้องรักซาร่านะ อย่าร้องนะ เด็กดี คนเก่ง กินปลาไหม เดี๋ยวน้องแกะปลาให้ หรือจะกินขนม หรือจะกินขนม เอาไหม หรือจะกินนม โอ้โอ้โอ้อย่าร้องนะ ทุกคนรักซาร่า